สวัสดีทุกคนอยู่ผม CALLMEZLX อีกแล้วนะครับ เช่นวันนี้ผมจะไม่ได้มาอัดเกมให้ทุกคนดูนะ แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เชื่อมต่อ คีย์บอร์ดเมาส์เข้ากับ iPad เพื่อเล่น Minecraft นะครับนะ เอามาเริ่มกันเลย สิ่งแรกที่คุณต้องมีเลยนะครับ ก็คือนี่นะครับคีย์บอร์ดกับเมาส์ นะครับนะ แล้วแต่ส่วนคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ แล้วแต่เลยว่าคุณจะเอา ยี่ห้อแบบไหนแบบไหนครับ ถ้าคุณเลือกบลูทูธก็เชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าคุณเป็น แบบคีย์บอร์ดมีสายกับเมาส์มีสายก็คุณก็ต้องไปซื้อตัวเชื่อมมานะครับ อ่าพอเราซื้อทุกสิ่งทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ ก็ให้เรา ต่อกับเข้ากับ iPad ได้เลยครับแบบเอาตัวอย่างต่อเข้ากับ iPad ได้เลย นะครับนะ อ่าพอตรงนี้มันขึ้นแล้วนะครับ ก็ สิ่งแรกที่คุณ ไอ้คือโอเคสิ่งแรกที่คุณต้องทำ คือก่อนที่จะเข้าเล่น Minecraft ก็คือ ปิดตรงนี้นะครับก็คือ Assistive Touch นะครับ ก็คือไอ้ปุ่มตรงเนี้ย ปิดนั่นนะให้ปิดไปนะเพราะเรา ปิดเนี่ย เมาส์มันจะมีเอ่อ คือมันจะมีปัญหาอย่างกับเกม Minecraft นะครับนะเดี๋ยวผมจะ เข้าให้ดูนะครับนะ ชุบ นี่นะครับ นะครับ นะครับแป๊บนะนะครับนะ โอเค เราไปนะครับ ตรงนี้อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยแต่ ไม่ไม่นานนะครับ รอโหลดแป๊บนึง อ่าแล้วเราก็จะได้แบบนี้ บางบางที่มันอาจจะบั๊กโดยการที่เราไม่สามารถกดอย่างนี้ได้ครับนะ บางทีมันจะ บั๊กมันแบบเดี๋ยวผมจะทำให้ดูมันจะบั๊กแบบนี้ โอ้ยค้าง นี่ครับมันจะบั๊กแบบนี้เลย ครับมันจะกดไม่ค่อยติดนะครับนะ นี่มันจะกดแล้วมันจะไม่ติด ก็ให้เราปิด Assistive Touch ไปอย่างนี้ครับ แล้วก็กดกลับมา มันก็จะกลับมาเล่นได้ปกตินะครับ ส่วน วิธีแก้โดยการเอาไอ้จุดๆเนี่ยผมยังไม่รู้นะครับว่ามันแก้ยังไง ถ้ามันมีขอบสีก็ให้คุณเข้าไปที่ ตั้งค่านะครับนะตั้งค่า แล้วก็มาที่ ใช้การเข้าถึง แล้วก็ การควบคุมตัวชี้นะครับ แล้วก็ สีก็ให้ติ๊กไปว่าไม่มีนะครับนะครับพอเราติ๊กว่าไม่มีเราเรากลับไปที่เกมนะครับเนี่ยมันจะพอช่วยได้บ้างครับแบบไม่รบกวนสายตาเกินไป ส่วนตอนนี้ผมยังหาวิธีไม่ได้ครับในการปิดอันนี้ถ้า ใครรู้ก็มาบอกผมได้นะครับ ผมจะได้ทำคลิปบอกไว้นะว่ามันปิดยังไงสับไอ้ตัวกลมๆ ตรงนี้ครับเอาไว้ นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่จะมาแชร์ความรู้เฉยๆนะครับว่าการเชื่อมยังไงให้สามารถเล่นคลิป นะครับกับคีย์บอร์ดกับเมาส์ได้นะครับก็คลิปนี้ไม่มีแล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย